ถ้าเพื่อนๆสนใจเติมเกมมือถือ ทางเรามีร้าน ACK Game Topup Center ร้านเติมเกมบริการดี เติมไว แถมราคาถูกด้วยนะ ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ปลอดภัย ไม่มี refund แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Joy of Life Q Hero Life League of Legends และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย ทางร้านเปิดบริการ สิบโมงถึงตีสองนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจติดต่อได้ สอง ช่องทางที่เพจ ไลน์ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ผม First นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลม วันนี้เราอยู่กันในเกม Night Crows อีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมารีวิวอาชีพ Scholar หรือว่าพระนั่นเอง สายอาชีพนี้นะครับจะเริ่มต้นจาก class Witch และเปลี่ยนอาชีพช่วงเลเวลสามสิบนะครับมาเป็น Scholar ตามด้วย Cleric ตามด้วย Saint Cleric และสุดท้ายครับ Divine Priest ในส่วนของสกิลนะครับจะมีแบบ Active Skill กดใช้เองหรือ auto ได้ไกแบบก็คือ Passive Skill นะครับติดตัวไม่สามารถกดใช้ได้นั่นเอง เหมือนเคยครับ ผมจะทำการแปลสกิลและ Passive ที่สำคัญเท่านั้นนะครับ จะไม่ได้ทำการแปลทั้งหมดนะครับ มาเริ่มต้นที่สกิลฟ้าเป็นสกิลแรกนะครับ สร้างความเสียหายเพิ่มเติมกับสาย พี วี อี นะครับ หรือว่าตี monster แรงขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นสกิลม่วงกันบ้างนะครับ สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นกับสาย พี วี อี นะครับ หรือว่าตี monster แรงขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อไปสกิลม่วงอันที่สองนะครับ สร้างความเสียหายและ slow สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกสถานะเนี่ยผมแปลไม่ออกนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นล็อกไม่ก็ใบสกิลนะ ถัดมาเป็นสกิลเขียวกันบ้างครับ จะเป็น buff ปาร์ตี้นะครับ เพิ่มโจมตี critical สองหน่วย เพิ่มความเสียหาย สองหน่วย ไม่แน่ใจว่าเป็น สองเท่าหรือเปล่านะครับ แล้วก็เพิ่มความเสียหาย พี วี อี สามหน่วยนะครับ ต่อไปนะครับเป็น buff ฟ้านะครับ buff นี้จะเป็นปาร์ตี้เนาะ เพิ่มอัตราฟื้นฟูของยา สิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟู mana ห้าหน่วย เพิ่มแม่นยำ พี วี อี สามหน่วยนะครับ ต่อไปเป็น buff ฟ้าที่สองนะครับ เป็น buff ปาร์ตี้เช่นเดียวกันนะครับ ห้า วินาทีนะ เพิ่มโจมตีสกิล สาม หน่วย ลด cooldown ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไปเป็นสกิลฟ้านะครับ ฟื้นฟูพลังชีวิตให้ตัวเอง หนึ่งพัน หน่วยนั่นเองนะครับ สกิลฟ้าอันที่สี่นะครับ ฟื้นฟูพลังสุขภาพให้ตัวเองหรือเพื่อน สามร้อย หน่วยนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นแบบ คิดว่าน่าจะเป็นแบบเลือกหนึ่งเป้าหมาย และค่อยๆเด้งเลือดนะครับ ต่อไปสกิลฟ้าอันที่ห้านะครับ เรียกเพื่อนในปาร์ตี้นะครับ ให้วาร์ปมาหาเรานั่นเอง เป็นสกิลสำคัญในการ war มากๆครับสกิลนี้ ต่อไปเป็นสกิลม่วงกันบ้างนะครับ ฟื้นฟูสุขภาพให้ตัวเองหรือในปาร์ตี้ หนึ่งพัน หน่วย คิดว่าเป็นแบบค่อยๆเด้งเลือดแบบสกิลฟ้าเมื่อกี้อะครับ ต่อไปนะครับสกิลม่วงที่สองนะครับ buff ลดความเสียหาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาน สามสิบ วิให้ตัวเราและปาร์ตี้อ่าถือว่าค่อนข้างดีเลยนะ ต่อไปสกิลม่วงที่สามนะครับ buff ตรวจจับการหายตัวให้ตัวเองและปาร์ตี้นาน สิบเอ็ด วินาที เอาไว้ตรวจหาอาชีพมีดคู่นะครับ หรือว่า assassin ที่มันหายตัวได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยยัง buff ต้านทาน critical ยี่สิบ หน่วย ลดความเสียหาย critical ถึง สามสิบ หน่วย ต้านทาน debuff สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นสกิล buff ที่มีประโยชน์นะครับ แล้วก็ใช้ส่องพวก assassin ได้ด้วยนะครับ ต่อไปเป็นสกิลส้มกันบ้างนะครับ ฟื้นฟูเลือดและ mana ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ตัวเองและเพื่อนในปาร์ตี้นะครับ buff ต้านทานเอฟเฟกต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ buff ต้านทานสถานะผิดปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มปริมาณยาฟื้นฟูนะครับถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าเป็นสกิลทีเด็ดในการช่วยทีมได้อย่างมากนะครับสกิลส้มนี้ ถัดมาครับเป็นสกิล buff ฟ้ากันบ้างครับ เพิ่มอัตราการฟื้นฟู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไปสกิลม่วงพิเศษนะครับ buff ให้ตัวเองและเพื่อนในปาร์ตี้ ห้า วินาที เพิ่มความเสียหายพื้นฐาน สิบห้า หน่วย เพิ่มโอกาส critical ห้าเปอร์เซ็นต์ ถัดมานะครับเป็นสกิลส้มอีกแล้วนะ เรียกได้ว่ามี สอง สกิลส้มเลยนะครับสำหรับอาชีพ Scholar นะ สกิลนี้นะครับลบสถานะผิดปกติให้ตัวเองกับปาร์ตี้นะครับ และ buff อมตะ สาม วินาที เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทีเด็ดนะครับสำหรับสกิลส้มเลยนะ ต่อไปมาดูที่ passive กันบ้างนะครับสำหรับ passive อันแรกครับเป็นสีฟ้านะครับ เพิ่มพลังการรักษานะครับ สิบ หน่วยหรือว่า heal แรงขึ้นอ่ะเข้าใจง่ายๆนะครับ ต่อไปเป็น passive ม่วงนะครับ เพิ่มพลังฟื้นฟูจากยา สิบ หน่วย เพิ่มความเสียหายพื้นฐาน สอง หน่วย อัตราฟื้นฟูพลังรักษา สามเปอร์เซ็นต์ ต่อไป passive ม่วงที่สองนะครับ เพิ่มพลังชีวิต สองพัน หน่วย จำนวนการฟื้นฟูยา สิบห้า หน่วย อ่า ฮิวแรงขึ้นไปอีกนะครับ passive ที่สามนะครับ เป็นสีม่วงเหมือนกัน ลดความเสียหาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้านทานความเสียหายจากสกิล หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปเป็น passive ส้มนะครับ เพิ่มพลังโจมตีปกติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ทุกอาชีพเนาะเหมือนกัน ต่อไปเป็น passive สีฟ้าครับ เมื่อใช้สกิลเนี่ยมีโอกาส buff สิบห้า วินาที นั่นก็คือลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ถือว่าดีมากนะ ต่อไปมา passive ที่สองครับ สีฟ้าเหมือนกันนะ เมื่อใช้สกิลมีโอกาสฟื้นฟู mana สิบ หน่วย อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ต่อไป passive ที่สามเป็นสีฟ้านะครับ เมื่อเมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเราจะมีออร่าแสง สอง วินาทีนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นอมตะชั่วคราวนะครับ แต่ว่าจะไม่สามารถเดินหรือใช้สกิลได้เลยนะครับ ต่อไปเป็น passive ม่วงพิเศษนะครับ เมื่อเราถูกโจมตีเนี่ย มีโอกาสที่จะฟื้นฟูเลือด สามสิบห้า หน่วยนะครับ ต่อไปเป็น passive ม่วงพิเศษนะครับ เมื่อใช้สกิลมีโอกาสที่จะฟื้นฟูเลือด สี่ร้อย หน่วย ให้ตัวเองและเพื่อนในปาร์ตี้ อ่า นี่ก็ถือว่าดีนะ สรุปเลยนะครับ สำหรับอาชีพ Scholar หรือพระเนี่ย ก็ชัดเจนเลยว่าโดดเด่นไปทาง support แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ สกิล buff คือเยอะมาก สกิลโจมตีน้อยนะ แต่ก็จะมีเพิ่มความแรงในสกิลนะครับ แต่จะเป็นด้าน พี วี อี หรือว่าตีกับ monster นะ สำหรับใครที่เล่นเป็นกลุ่มหรือกิลด์อาชีพนี้เพื่อนรักและต้องการมากๆในการฟาร์มหรือลงดันนะครับ จะช่วยให้สบายอย่างแน่นอนนะ และประหยัดยา เพราะมี heal จากสกิลจาก passive ที่เยอะมากๆครับ ไหนจะมี buff ลดความเสียหาย ลด cooldown ล้างสถานะ จาก buff สกิลส้มถึง สอง สกิลด้วยกันนะครับ เรียกได้ว่า Scholar เนี้ยมีบทบาทกับทีมอย่างแท้จริงนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะ ฉะนั้นใครที่ชอบเป็นแนวหลังคอย support เพื่อน รับรองเลยว่าอาชีพนี้คนถามหาบ่อยแน่นอนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรืออาชีพถัดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปเพื่อนๆก่อนนะครับ จุ๊บจ้า